สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าแมวเลยนะครับผมเนี่ยเราก็อยู่กับค่าย PG Auto 89 เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องได้มาเล่นเกมอันแมวหน่อยนะครับผมนะก็ทุน 7,500 นะครับเนาะอ่ะขอจัด spin ที่ bet 100 เลยละกันนะครับ ก็จัด spin 7,500 เลยครับผม งัดทั้งงัดกันไปนะครับผมนะ ก็สวัสดีอีกรอบนะครับผมนะก็มาอีกแล้วนะครับผมนะ <laughs> ยังเดียดอยู่นะครับ ถึงเสียงจะไม่มีแต่ก็อยากพากนะครับผมนะว้ายแมวท้องแตกพี่น้องอื้อไปหนึ่งทีนะครับเนาะ แมวน้อยแตกพี่น้องแมวน้อยแตก3ตัวบ้างกัน <laughs> โอ้มาแล้วครับผมตัวคูณข่อยอื้อไปหนึ่งทีนะครับ ว้าวไปหนึ่งครับผมสวยพี่สวย มาแล้วมาแล้วเอ๋เก่งครับผมเอาอย่างไรก็ได้ขึ้น2,600แล้วนะครับผมนะ ยังดีที่ยังบ่เบิดดักเนาะครับเนาะ ว้ายแมวน้อยแตกพี่น้องแมวน้อยแตกครับผมแมวน้อยแตกว้ายตรงนี้เอ๋เก่งครับผม19,000วัดเจี๊ยบเลยนะครับผมนะว้าย บักซูเปอร์แตกพี่น้องเลย19,000เน้นๆไปหนึ่งทีนะครับผมนะเหลียงอ่อนส่วนมาหนึ่งทีเลยนะครับว่างั้น <laughs> เอ๋เก่งครับผม แมวน้อยแตกแมวน้อยแตกนะครับผมนะ เฮ้ยไม่นี่สุดที่เหลือแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย23,000ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ ถึงจะคอมโบไม่เท่าไหร่นะครับแต่ตัวคูณหนักเหลือเกินนะครับคูณ28จะได้ใช้ไหมเท่านั้นแหละนะครับผมนะ นั่นไงคูณเต็มเลยคูณ34แต่บ่ได้ใส่ครับพี่น้อง <laughs> จบขอรอจบที่23,000หวานเจี๊ยบนะครับก็ประมาณ230เท่านะครับเนาะเบ็ด100นะครับมา จัดต่อยสักไม้แล้วกันนะครับเหมือนจะมาดีอีก 7,500 ไปครับผม เหมือนว่าจะมาดีสนะนะครับผมนะงัดทั้งงัดตัวเลยนะครับเนาะ ขอแมวหน่อยแตกจักรอบไปนะแมวหน่อยไหมแมวท้องไหม <laughs> โอ้ยคูณมาเต็มเลยครับผมสวยเอาละ พอบังยังไงเขาจะโอ้ยมีแต่ตัวคูณเนี่ยเอาแล้วตำราเกลือมาแล้วครับพี่น้องได้ตำราเกลือมาแล้วนะครับผมนะ เอาแล้วบาทนี่เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วมาแล้วเอ๋เกียร์ครับผมสวยมีต่อปะมีต่อครับเอ๋เกียร์ครับผม A2 โอ้ย A2 A2 ว่ามาจอยนะครับ เอาว้าวรัวๆเลยครับผมมาเนี่ย เฮ้ยอีหยังว่าจะบอกจบ 1,500 ได้เพียนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ๋เกียร์ครับผม มาแล้วเอ๋เกียร์ครับผม A3 เอ้ยมาอีกเอ๋เกียร์ครับผม A3 A1 เฮ้ยเรียบร้อยครับผมบักไงแตกอยู่นะครับผมนะ บิ๊กวินไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะเอาหนึ่งสปินสุดท้ายนะครับ โอ้ <laughs> เกียร์จ้อยนะครับผมนะเกียร์จ้อยเนาะครับเนาะ ก็ยังดีที่แมวน้อยแตกนะครับไม่เรียกไหมซ้ำอีกสักไม้แล้วกันนะครับผมนะ เมื่อกี้มันเกียร์หนักพวดอ่ะซ้ำไปอีกสักไม้แล้วกันเนาะ ขอแมวหน่อยแตกจักรอบไปนะ <laughs> โอ้ยเสียงฝนตกก็ต้องขออภัยทีนะครับผมนะมันก็ยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันอยู่เลยเนาะครับเนาะ เอา เฮ้ย เฮ้ยแมวหน่อยมาติ่มเลยครับพี่น้องเอ้ยแมวช่องสองว้ายแมวช่องสองเรียบร้อยแมวท้องแตกอีกเอ๋เจ๊ครับผมแมวน้อยแตกอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> แมวน้อยแตกอีกแล้วครับผมบังนี่เอ้ยระดับซูเปอร์ไปอีกหนึ่งทีนะครับเนาะสวยงามปันแตกนะครับผมนะ ต่อปอ เอาคูณ18ล้อแล้วครับผมอีหยังมาก็จะเต็มเคียงสะเดียบาทเนี่ย โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ็มเคียงครับผมบังน้อยๆครับผม เอาคูณ22ล้อแล้วที่ได้ใส่บอเท่านั้นแล้วนะครับผมนะ มาเนี่ยมาเนี่ยเต็มเคียงเนี้ยเต็มเคียงเนี้ยเต็มเคียงครับผม <laughs> โอ้ยสปินสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเอ้ยที่ได้ทุนคืนบ่เนาะ บ่ได้ทุนคืนจ่อยนะครับโอ้ยแมวหน่อยแตกอย่างดีแต่บ่ได้ทุนคืนนะครับอ่ะโอเคครับผมเจ๊ง เจ็บน้อยอยู่นะครับไม้นี้อ่ะก็บ่ไปต่อแล้วนะครับพี่น้องเนาะก็ ทุน 7,500 นะครับแตก 20,000 ก็เอาละนะครับผมนะได้เห็นแมวน้อยแตก2รอบนะครับเนาะถือว่าเป็นบุญตานะครับผมนะเดี๋ยวผมขอตัวพักก่อนละกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปเจอกันช่วงเศร้าๆอีกรอบนึงนะครับพี่น้องเนาะอ่ะไปแยกย้ายกันครับผม